นี่เลย น่าอร่อยเลยนะ เห็นโต๊ะอื่นเขากินก็อยากกินน้ำได้ปัดที่นี่พ่อแม่พี่น้องเนาะ อันนี้ก็เป็นสันคอหมัก นะ เสือ ถ้าคนชอบมันๆนะ แต่แต่ว่าชอบติดมันนะ ถ้าไม่ติดมันมันบ่แซ่บ มันเหนียวนะ เนื้อวัวเนาะปกติ แต่อย่างที่บอกสกลโคขุนแซ่บนะ โคขุนแซ่บหลายๆต้องมาซิมด้วยครับ อันนี้ร้านฟาร์มฮัก อยู่ตรงทางรอบเมืองสกล มาซิมมาเด้อพ่อแม่พี่น้อง ขี่มาเอารถทางรอบเมืองไกลเติบอยู่ แต่ว่าเนยเขาดีมากเลยนะ ปกติบางที่ให้เนยธรรมดาเนาะ อันนี้แบบ อือหือ ดิฉันบอกเลยว่าคุ้มค่ะ คือเนยนะมันมีคุณภาพดี ถ้าเกิดว่าเป็นเนยที่ไม่มียี่ห้อนะ เวลากินแบบสากลิ้นมากนะครับ มันบ่แซ่บ มันฝานนะครับ อันนี้นะครับก็จะเป็นเสือ เขาบอกว่าเสือสไลด์ใช่ไหม เสือสไลด์ เสือสไลด์ร้อยสามสิบบาท อันนี้คือหน้าตาเสือสไลด์นะครับ ทุกท่านเป็นตาแซ่บบ่ ข่อยบอกเขาว่าเอาติดมันๆหลายเด้อนะครับ ปัจจุบันอันนี้มาดูรายการแน่ เสืออีหยัง บอติดป้ายกูสิรู้บ่เนาะ จำไม่ได้ อันนี้เป็น ถ้าจำไม่ผิดจะเป็นเนื้อสันคอหมัก อันนี้เขาหมักมาให้แซ่บๆแซ่บๆนะครับ เนี่ย
นี่เนื้อว่ะ
ฮะ
หมูหรือเนื้อ
เนื้อ เนื้อ อยู่ที่นี่เขาเด่นเรื่องแบบเนื้อแบบโคขุนโพนย่างคำนะ ที่สกลนคร อันนี้จำไม่ได้ว่าเนื้ออีหยัง อย่าถามต่อคนดู <laughs> ตั้งไปกันลืมเด้อคนดูนะฮะ อืม บางอันก็ บางอันก็สองร้อย บางอันก็ร้อยสามสิบ บางอันก็ร้อยแปดสิบ แล้วแต่อันนี้ยำวุ้นเส้น อ่า ยำวุ้นเส้นบอกเขาไม่เผ็ดมากนะครับ แล้วก็อันนี้สั่งข้าวเปล่ามากินด้วย กลัวไม่อิ่ม ทุกสเต็ปนะครับ ปนันสีผอม ทุกมื้อต้องมีข้าวนะครับ แล้วก็อันนี้จะมีผักที่เอาไว้ย่างบนเตา อันนี้ก็จะมีเป็นเตา นี่มันมันมันโต๊ะนั้นกินเห็นไหม เห็นโต๊ะนั้นกินก็ได้อยากกินน้ำ <laughs> อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูชัดๆอีกรอบหนึ่ง อันนี้สันคอหมักนะครับ สันคอหมัก อันนี้น่าจะเป็นเสือร้องไห้นะ อันนี้อะไรบุจำไม่ได้นะ เนื้อมะโหนก หรือมะพร้าวนี่แหละสักอย่างนะครับ เดี๋ยวตอนเตามาเดี๋ยวปิ้งโชว์อีกครั้งหนึ่งนะครับ
เดี๋ยวจะมาซิมอันนั้นเดี๋ยวจะเอาเก็บ
อันนี้ก็จะเป็นน้ำจิ้มของเขานะครับ ก็ถ้าใครชอบใส่พริกกระเทียม ก็น่าจะเอาใส่อย่างนี้นะ อันนี้จะเป็นน้ำจิ้มแจ่วเปล่าพี่นะ ไม่แน่ใจแจ่วหรือเปล่าบุอาจจะแจ่วอะไรแต่ว่าถ้าเป็นโอป้าจิ้มนะ โอป้าก็น่าจะจิ้มสองอัน นี่ อันนี้กับอันนี้ ผักก็คือจะได้ไม่เลี่ยนนะจ๊ะ ตอนนี้เรารอกับข้าวมา ตอนนี้มาแล้วครับ พี่น้องเตาโอ้ยเป็นเป็นเอาเนื้อย่างดีให้เพิ่นเด้อพ่อแม่พี่น้องครับ อ่ะ เดี๋ยวให้แม่งาโชว์พาว ลงให้นะครับอ่า เราก็จะเอาเนยนะครับ ลงตรงนี้ จะเต็มนะ ครับ เดี๋ยวเราได้เวลาเปิดไอ้ตัวนี้ละ แหมเมื่อกี้ เอาพลาสติกทิ้ง นะ นี่ นะครับ อันนี้ถ้าใครชอบกินผักก็เอาผักปิ้งได้นะครับ นี่เลยนี่เลย เดี๋ยวเราโชว์สักอันไหมว้าว นี่เดี๋ยวแม่งาจัดโชว์นะ นี่นะครับ ใครหิวบอกโอป้ามานะคะพิมพ์คอมเมนต์มาด้วยหิวนะ <laughs> นี่ โอ้ สุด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  อือหือ นะทุกคน เราก็จะมีผักปิ้งวันนี้ได้ด้วย อันนี้ก็น่าจะอร่อยถ้าปิ้ง สาระไม่มีสวยไว้ก่อน <laughs> นะครับ นี่เลย โอ้สวยเลยค่ะเนี่ย <laughs> มีดอกนะครับ โอเค เป็นไง น่ากินไหมครับ อือหือ สุดๆอันนี้น้ำจิ้ม น้ำจิ้มก็มีตัวนี้ จะผสมกันก็ได้แล้วแต่เรา นะคิดว่าก็น่าจะผสมใส่เข้าไปเหมือนกันนะครับ อันนี้กลัวไม่คุ้มผสมหมดเลยแล้วกัน อ่า มาจ้ะ ไม่อ้วนวันนี้จะอ้วนวันไหน <laughs> นี่แหละ คนที่บอกว่าจะลดความอ้วน แต่ชีวิตอยู่กับหมูกระทะมันเป็นจังซี่นะคุณผู้ชม <laughs> มันหอมเนาะ <laughs> นี่นะครับ บางคนก็ชอบกินแบบว่า มีเดียมนะคะ แต่โอป้าชอบกินสุกนะคะ ปิ้งจนมันกรอบกันไปข้างหนึ่งนะ แต่มันก็คงไม่กรอบแต่ถ้าเป็นกระทะอย่างนี้ นะโอ้โหแลดูเหมือนสเต็กเลยนะครับทุกคน ดูมุมนี้กันบ้าง อื้อหือ ไม่งากับปิ้งโชว์นะครับว้าว โอ้ นี่นี่ ปิ้งโชว์ <laughs> ก็จะกลัว ของเพื่อนของแม่กับแม่งาสั่งสเต็กหมูยังบ่มานะครับ
ชั่วโมงผ่านไป
แต่ นี่ไงสเต็กมาแล้ว อันนี้ของคุณนายแต่กับแม่งา มีเครื่องเคียงนะครับเดี๋ยวเราก็ถ่ายอัปเดตกันไป อันนี้คือสเต็กหมู ใครหิวไหมครับ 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 บางคนบอกมึงพากอะไรไม่รู้ <laughs> พากแบบไม่มีสาระนะครับที่นี่ อืม อันนี้ก็จะมีแบบเป็นใบสั่งไว้นะครับ ว่าเราสั่งอะไรนะ สเต็กหมูตัวยี่สิบเอ็ดหวยต้องมาแล้วล่ะ <laughs> ครับ อันนี้เป็นเครื่องเคียงที่เขาให้เรามา นี่
โอ้ย เอาถ้วยมาเปิด โอ้ยแมงวันเนี่ย เป็นพ่อเขากินในห้องแอร์เนาะ ลูกกาดอยู่ไสบ่ล่ะ โอ้ย แซ่บอย่างนี้วัน เอาคือเป็นแซ่บแท้ละสันทะ เอา ติม กินไอติมก่อนอาหาร
ป้ายังไม่กินกินไอติม เต็มที่กับชีวิต
ไอติมเออ เดี๋ยวกินปากหม้อมัด อืม คือบ่ดื้อเนาะ มันบ่ดื้อหรอกเขาก็เล่นกับมันแล้วเล่นกับเขา อ่าเล่นไปเล่นมา นี่กินไอติมปากหม้อหมด ยาตากแดด ไม่ได้รถ กล้วยเท่มันน่ะ เครื่องต้มน่ะขนมเจ้ามันน่ะเจ้ามันน่ะ
กำลังแซ่บเลยครับพ่อแม่พี่น้อง มันกำลังแบบพอดีมีควันเนาะ อืมเป็นตาแซ่บครับ ไปเบิ้ง อ่าได้แล้ว อืมนะครับ โคขุนกระทะ แบบนี้มันก็เลิศเนาะกินแล้วมันก็ได้ฟีลลิ่ง เนี่ยครับ นี่เลยเห็นไหมเป็นตาแซ่บเนาะกินกันนะครับ สนุกไหมลูก ว่าไปให้แกะเลยไปให้แกะกินระวังตกน้ำนะ สมัยเป็นเด็กก็เป็นอย่างนี้เหมือนกัน สมัยเป็นเด็กมาจังซี่แหละเด้อพี่น้องไปเดี๋ยวเราไปกินข้าวกันจักเบิดนะเมื่อกี้พาไปดูแกะแล้วเดี๋ยวเราไปหา แตกอะไรกันนะฮะทุกท่าน หาแนวกินแซ่บๆก่อน ไม่แน่ใจว่าเขามาเสิร์ฟหรือยัง นี่ค่ะนั่งนี่ นี่แหละหิวแล้ว นี่เลย โอ้ นี่เลย ทำข้าวอีกแล้ว นี่อันนี้ก็ สั่งเป็นเนื้อมาที่จะแบบย่างบนเตา นะฮะเดี๋ยวเรามาดู กันนิดหนึ่ง โอ้ นี่คือ อะไรไม่รู้ เขาเขียนชื่ออยู่ข้างหน้า เขาเขียนชื่ออยู่ข้างหน้า อ่ะอันนี้เดี๋ยวเราไปดูรายการกันนะฮะ นี่ไปดูแกะกันดีกว่า น้องแกะน้องแกะ นี่อยู่ที่ฟาร์มฮักนะโอ้ ร้านฟาร์มฮักสกลนครก็มีข้างบนด้วยนะครับมีที่นั่งข้างบนด้วย นี่ที่นั่งอันนี้โอป้านั่งข้างในนะ วันนี้คนมันเยอะ นี่เลยว้าบว้าบว้าบ ว้าบ ไปดูแกะกันดีกว่า อยู่ที่นี่มันจะมีน้ำกันด้วยนะครับน้ำกัน <laughs> โอ้มุมนี้ก็สวยนะครับจริงๆมุมนี้ถ่ายรูปสวยเลย พลาดไม่ได้นะครับโอป้าไม่ชอบดูน้องแกะน่ารักมากเลยอ่ะ โอ้ ไปดูแกะแล้วตอนสุดท้ายกินกินข้าวเสร็จค่อยพาแม่มาเล่นแกะ นะครับโอ้มาดูแกะแล้วลูก <laughs> น่ารักเลยนะ เด็กๆสมัยนี้น่ารัก ดูแกะดีกว่า เดี๋ยวตอนกลับค่อยกินนะ นะเดี๋ยวตอนกลับค่อยกิน <laughs> ดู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  โอ้อีอ้วนอีอ้วน ดู ฟาร์มใหญ่มากเลย น้องแกะน้องแกะ น้องขนน่าจะนิ่มเลย โอ้เหม็นขี้หนูจังเลยเนี่ย สวัสดี <laughs> ไอ้อ้วนกินเยอะจนอ้วนแล้วเนี่ย ไอ้ตัวนี้นี่ เออ อร่อยไหม แซ่บบ่ นัวรัก <laughs> ดู นี่ละเราเอาใส่พี่เขาให้อาหารแล้วเราถ่าย <laughs> นี่ ตรงไหนมีกับข้าวตรงนั้นมีแกะ โอ้โห แกะบอกว่าแม่ น่ารักเนาะ นะ อ้าวออกมาเล่นด้วย อืม ดื้อคักตัวนะตัวน้อยออกมาเล่นดีดี อืม เดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่หยกค่อยมาตอนกินข้าวเสร็จนะค่อยกิน อืม ไอ้ไอตัวนี้มาอยู่ใกล้จังเลย อุ้ยอ้วน ใครบอกว่ามึงไม่ได้กินไอ้นี่ไอ้ตัวนี้ดูดูดู อุ้ย อ้วนไปนะเก็บกินอีอ้วนเนี่ย อืม นี่เลยนะจ๊ะ ดูแกะไปดูแพะดูแกะดูแพะไปผสมกันไป ดู เออได้ยินแล้ว จ้าเอ๋เดี๋ยวกินข้าวเสร็จเดี๋ยวมาให้นะ เดี๋ยวกินข้าวเสร็จเดี๋ยวเอาหญ้ามาให้ใจเย็นๆใจเย็นๆแม่แกกินอะไรทำไมแกอ้วนอย่างนี้ โอ้โหเยอะมากเลยนะครับเยอะมากเลย ดู ดู แกบอกว่าแกชอบมากมีพื้นที่
กับนางแก่ แก่คนแก่
อืม ดูน้องน้อง น้องน่ารักเลยโอ้ไอตัวนี้เนี่ยออกมาได้ยังไงลูก โอ้นะ
อ่าให้จ้ะให้จ้ะให้จ้ะเอาไปเลยจ้ะเดี๋ยวถีบ
มากินเขาถึงที่เลย โอ้คักละ ไอ้อ้วน อืม อืม มีแต่ตัวดื้อๆดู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 ตัวน้อยๆมาละ อีตัวน้อย ตัวน้อย แหมฉันไม่มีหญ้าเหมือนฉันเลย โอ้ยไปแต่ขนนุ่มเนาะไปแต่ขนนุ่มมากเลยอู้ตัวยังกับหมู อุ้ย แพะ โอ้หญ้าแห้งมึงก็กิน มึงจำได้ไหมใครเป็นแฟนมึงเนี่ยฮะฮะ
ตัว
โอ้ยเป็นแก๊งเลย
ไม่ขู่ขู่ไหมนี่
อืม
น้องตกใจ
จ๊ะอี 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 อืม โอ้ยขี้ดื้อ หากินอยู่แถวนี้แหละขี้ดื้อ ด้วยตัวน้อยก็รอดมาได้นะคะโอ้ คนเยอะมากๆ